ข่าวบ้านราชประชุมเตรียมงานเพื่อฟ้าดิน ในเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศาลาฟังธรรมเฮือนศูนย์ศูนย์ ทีมกสิกรรมบ้านราชได้ประชุมเตรียมงานเพื่อฟ้าดิน ที่ชั้นล่างเฮือนศูนย์ศูนย์ มีสมณะสิกขมาศและทีมกสิกรรมประชุมรวมกันเป็นหลักค่ะ เนื้อหาในการประชุมเพื่อสืบสานอาชีพกสิกรรมไร้สารพิษ เผยแพร่งานกสิกรรมไร้สารพิษอย่างยั่งยืน จากทีมกสิกรรมที่เป็นต้นแบบทั้งผลผลิต ด้านสุขภาพของกสิกร และความเจริญทางจิตวิญญาณของกสิกรสู่สาธารณชน โดยการประชุมครั้งนี้เน้นลึกถึงการเตรียมงาน การดำเนินงานของกสิกรรมแต่ละสวนในบ้านราช
เลี่ยงเอา ก็ดีใจ ก็พูดกับยายยอดฟางว่าเอ๊ะ โชคเราดีละมั้ง เพราะว่าแต่ก่อนคิดว่าหญ้ามันสูงมันรกรุงรังเอ๊ะทำยังไงเนาะ
โอ้
ว่าจะหลีกเลี่ยงเรื่องการเอารถไปไถไปพรวนไปปั่นอะไร
อ่า
ผมตั้งใจว่าจะหลีกเลี่ยงตรงนี้ให้สุดๆเลย
อืม
พอดีน้ำมาปั๊บเข้าทางพอดีเลยไปไปทำลองดูก็
เออ
รู้สึกว่าดี
ทั้งส่วนที่ประสบผลสำเร็จ ส่วนที่ยังอยู่ในกระบวนการเรียนรู้ เพื่อการพัฒนากสิกรรมไร้สารพิษ ต่อยอดถึงการเผยแพร่ให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไป ผ่านนิทรรศการมีชีวิตงานเพื่อฟ้าดินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะมาถึงนี้ค่ะ
ขอเพียงที่ดินที่นอน ดับร้อนคลายความยากจน